เตรียมตัวไปงานแต่งเจ้านายคนเก่ากัน ใส่กางเกงใส่กระโปรงไม่ได้ เพราะว่าอ้วน ใส่กางเกงไป
คำว่าอ้วน พูดเบาๆก็เจ็บ
ใช่อ้วนแท้เรา คนสวยของมามี อยู่คนสวยมามีอ่ะลูก ก็เจ้านายที่ทำผลไม้ด้วยกันอ่ะเขาแต่งงานค่ะ เขาก็โทรมาชวนเขาก็บอกว่าอยู่ก็เหมือนญาติคนหนึ่งเขาก็เลยโทรมาชวนเป็นญาติผู้ใหญ่ <laughs> เหมือนญาตินี่ญาติผู้ใหญ่นะไม่ใช่เพื่อน ไม่รู้จะแต่งอะไรไป เดี๋ยวไปที่โรงแรมกัน
ไปกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปงานแต่งกันค่ะ งานแต่งก็จะถูกจัดขึ้นที่ชายหาดเวอร์จิเนียบีชค่ะ ซึ่งจะห่างจากบ้านเต๋าขับรถก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ช่วงนี้แทบไม่ได้มาแถวนี้เลยค่ะ นานแล้วเป็นหลายปีเหมือนกันนะคะ ตึกขึ้นเยอะมาก
ถ้าตรงไปก็จะเป็นชายหาด แต่เราไม่ได้ตรง
ตึกสวยๆ ความทันสมัยตระการตามากเลยค่ะ
แม่เจ้าของ
We're going the wrong way.
เอา
We need to go the other way.
หืม
We need to go the other way.
เอาเลย
สรุปว่าคุณชายก็หลงอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ หลงก็ตัวปลอมแล้วค่ะ
You think we come too early?
ไปไหนมาไหนหลงตลอดคุณชายเต๋าค่ะ แกเข้าเส้นผิดเดี๋ยวต้องกลับรถเข้าอีกเส้นหนึ่งค่ะ
Turn around.
จริงๆแล้วต้องวิ่งตรงไปทางเส้นชายหาดเลยค่ะ ที่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเลี้ยวมา
พาหลงประจำ
มาค่ะ เริ่มต้นกันใหม่ หลงทุกทีคุณชาย
Lost many time when you driving. How I do good มัน
ที่เห็นมองตรงไปนั่นคือชายหาดเลยค่ะ จริงๆ ถ้าตรงไปตั้งแต่แยกแรกไม่เลี้ยวขวามาก็ถึงที่โรงแรมแล้วค่ะ กว่าจะถึงชายหาดถนนซับซ้อนมากเลยค่ะ
We gotta go down to thirty-first Street where the Hilton is.
เดินข้ามถนนตรงไปข้างหน้านั่นก็คือชายหาดเลยค่ะ วันนี้ถือโอกาสพาชมบริเวณชายหาดเวอร์จิเนียบีชกันค่ะ แต่ว่าก็คงจะไม่เห็นช่วงน้ำทะเลเท่าไหร่เพราะว่าเรานั่งในรถค่ะ twenty-five
จากนั้นเราก็จะขับเลียบหาดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนแถวนี้ค่ะ ที่เขาจะเดินแล้วนุ่งน้อยห่มน้อยกันค่ะ
นี่คือเวอร์จิเนียบีชค่ะ nineteen now. It changed a lot. We not come too long time.
Yeah.
Last time twenty twelve, I think.
Yeah. It's more crowded.
มาครั้งสุดท้ายตอนปี สองพันสิบสอง โอ้สิบสอง ปีแล้ว twelve years จะเป็นลักษณะนี้
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น shopping center มีบ้านผีสิงด้วยค่ะ แล้วก็มีสถานบันเทิงเริงรมย์ให้ทุกคนได้นั่งชมวิวแล้วก็จิบไปด้วยค่ะ
ขวามือก็จะเป็น Ocean Beach หน้า beach
ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นโรงแรมติดชายหาดเลยค่ะ
นี่น่าเป็นร้านขายเสื้อผ้า อืม นี่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น beach
หรือชายหาดที่บ้านเราเรียกกัน
It says twenty-first Street, right? Yeah.
thirty thirty first.
No, it says twenty-first.
Yeah, that one.
We need thirty-one. Or thirty. In between thirty and thirty-one is what.
แถวนี้เขาก็จะเดินกันแบบใส่น้อยห่มน้อย โอ้ jet นะฮะเจ็ต
เนื่องจากรัฐเวอร์จิเนียเป็นเมืองของทหารเรือ ก็ฐานทัพกับชายหาดก็จะอยู่ใกล้กันมากค่ะ
ดูแต่
ช่วงระหว่างวันเขาก็จะมีการฝึกเครื่องบินเจ็ตกันค่ะ เราก็ได้ได้ยินแล้วก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ
Still looking for thirty-first Street. Hilton. Gotta be getting close here, though. It's gotta be right here somewhere. What road is this? Gotta be right here. You see the Hilton somewhere? Hilton.
Hilton The Ocean.
ฮิลตัน
Ocean Resort. Holiday Inn. Seahawk.
จะ turn the twenty seven C twenty seven that street.
Yeah. We gotta go down.
Lama.
Hilton right there, that big one,
Oh yeah, Hilton
the tall one.
ถึงแล้วค่ะ
ในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายปลายทางโรงแรมฮิลตันค่ะ
Valet.
พอถึงหน้าโรงแรมก็จะมีพนักงานมารับรถกับเราค่ะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนโรงแรม เราก็จะตัดตอนมาที่ข้างบนเลยค่ะ
นี่โรงแรมที่เขาแต่งงาน อือหือ Why? Oh yeah.
ขึ้นมาข้างบนชั้นสอง ระเบียง ด้านนอกก็จะติดชายหาดคุณชายเห็นแค่นั้นบอกเราน่าจะมาพักสักคืนหนึ่งแม่เสียดาย
Have to take the two dog daddy.
<laughs> แต่อย่างว่าไม่จองล่วงหน้าโรงแรมก็เต็มค่ะ นี่ค่ะหาดเวอร์จิเนียบีชซึ่งวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะเป็นวันเสาร์ ก็คนเต็มหาดค่ะ เราเคยมาพักกันแล้วค่ะ สนุกสนานมาก แต่ก็ขอบอกว่าร้อนมาก
สุดลูกหูลูกตา ชายหาด กว้างมาก งานแต่ง
ทางเข้าห้องโถงงานแต่งก็จะมีญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวมายืนรอรับค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปทักทายเขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไป ถ่ายเข้าไปอีกรอบค่ะ งานแต่งของคนต่างชาติสีที่นิยมก็คือ สีดำค่ะ
I will go this way. เขาก็จะเป็น นี่แม่เจมส์
คนพม่าเนี่ยโชคดีมากเลยค่ะ เขาได้เข้าอเมริกาด้วยวีซ่าหนีสงคราม โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ของเจมส์กับครอบครัวเนี่ย ตอนที่เขามีสงครามในพม่า เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากอเมริกาโดยการเอาเครื่องไปรับ แล้วก็มาส่งที่เท็กซัส แล้วก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือ ผู้อพยพ เขาก็จะได้รับใบกรีนการ์ดกันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพ จากนั้นเขาก็ได้รับอิสรภาพออกมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปค่ะ และก็ได้เป็น citizen ของอเมริกันโดยปริยายค่ะ ส่วนประเทศไทยเหรอคะ ขนาดมาถูกกฎหมายยังโอ้ยเหนื่อยแทบตายกว่าจะทำผ่านแต่ละด่าน นั่งกันอยู่ในงาน คุยกันไปคุยกันมาเพิ่งสังเกตว่ามีคุณชายเป็นอเมริกันแค่คนเดียว โอ้ คุณชายก็เลยตกใจว่า เอ้ย ฉันมาถูกประเทศหรือเปล่าเนี่ย แล้วนอกนั้นก็เป็นคนไทยหนึ่งแล้วก็เกาหลีอีกสองค่ะ <laughs> จนกระทั่งเวลาหนึ่งทุ่ม ขบวนของเจ้าบ่าวนำทีมโดยบาทหลวงและเจ้าบ่าวก็พากันเดินเข้ามาในห้องโถงค่ะ
My goodness.
และก็ตามด้วยขบวนของฝ่ายเจ้าสาวค่ะ
อ๋อ
วันนี้เจ้าสาวของเราก็สวยเป็นพิเศษเลยค่ะ ทั้งงานก็จะใช้ภาษาพม่าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แทบจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยค่ะ จากนั้นบาทหลวงก็จะเริ่มดำเนินพิธีการแล้วก็พูดกล่าวเกี่ยวกับการคบหากันของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวทำการปฏิญาณตนหรือสาบานตนเป็นคู่ครองของกันและกันค่ะ จนถึงพิธีการสำคัญคือการสวมแหวนให้กันและกันค่ะ สำหรับพิธีการนี้เขาก็นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมาจดทะเบียนให้ถึงที่เลยค่ะ พร้อมทั้งพยานคือเพื่อนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นพยานร่วมลงนามในการจดทะเบียนครั้งนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือบาทหลวงก็จะประกาศให้เป็นสามีและภรรยากันอย่างสมบูรณ์ค่ะ โดยการ
อ๋อ
คิสค่ะคิสจูบค่ะ ก็ยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้รักกันยาวๆนานๆ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองค่ะ
One more time. One more time.
นี่ก็เป็นพิธีของคนชาวพม่าทั้งหมดค่ะ เต๋าก็ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในพิธีนี้ก็ปลื้มใจค่ะ แล้วก็ยินดีกับทั้งสองด้วยค่ะ พิธีอย่างเป็นทางการของการแต่งงานก็จบลงอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วบ่าวสาวก็จะเดินลงจากพิธีเพื่อฉลองเฉลิมฉลองกันต่อไปกับงานแต่งงานของคืนนี้ค่ะ พิธีเฉลิมฉลองก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ บ่าวสาวก็จะออกมาเต้นรำกันค่ะ แล้วรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกคนก็ร่วมกันดินเนอร์ แล้วก็ฉลองกันจนนาทีสุดท้ายของคืนที่มีความสุขค่ะ ช่วงรับประทานอาหารร่วมกันบ่าวสาวก็จะแสดงความขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ก็ยินดีด้วย Congratulations อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะถึงพิธีการตัดเค้กแล้วก็บ่าวสาวก็จะป้อนเค้กซึ่งกันและกันค่ะ จากนั้นทุกคนก็จะลุกขึ้นยืนเพื่อร่วมกันดื่มแสดงความยินดีกับบ่าวสาวค่ะ จากนั้นเราก็จะร่วมรับประทานอาหารกันค่ะ แล้วก็ต่างก็เดินถ่ายรูปกับบ่าวสาวแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ งานก็เอาเป็นจบพิธีค่ะ สวยงามมากเลยค่ะบ่าวสาว แอบอิจฉาคนพม่าที่ได้วีซ่าอพยพ ถ้าเป็นคนไทยได้วีซ่าแบบนี้ คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ใช่ไหมพวกเรา <laughs> เต๋าก็ขอส่งท้ายด้วยสีสัญยามค่ำคืนของเวอร์จิเนียบีชค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนียแฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
twentieth Street. We need to go this way.